สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู วิธีการเติม น้ำ คูลแลนต์หรือ เอ่อน้ำยาคูลแลนต์หรือเอ่อ น้ำยา หล่อเย็นเครื่องยนต์นะครับ เราควรเติม ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ ฝาตัวนี้นะครับ ห้ามเปิด ในขณะเครื่องยนต์ร้อนนะครับ ฝาก็จะมีบอกนะครับ เนื่องจาก น้ำตรงนี้มันจะเดือดนะครับ พอมันเดือด ถ้าเราไปเปิดมันจะพุ่งเสียหน้านะครับ หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานของ อระบบหล่อเย็นในเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายรังผึ้งนะครับ เพื่อ น้ำที่มา ผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านวาล์วตัวนี้ ผ่านวาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้คือวาล์วควบคุม เวลาน้ำเดือดนะครับ เวลาน้ำเดือด น้ำจะชนะแรงสปริงครับ ผ่านมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในหม้อน้ำ แล้วก็ พัดลมก็จะระบายอากาศเพื่อจะให้ น้ำเย็นนะครับ กรณีที่น้ำเดือดนะครับ ก็น้ำจะชนะแรงสปริงแล้วก็จะไหลมามานี่นะครับ ผ่านมามาที่ ถังพักน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็นก็จะมี มีระดับบอกนะครับ ขีดมิลกับแม็กนะครับ ระดับ นะครับก็จะมีนะครับ เวลาเราเติมนะครับ เวลาเราเติมน้ำในถังพักน้ำนะครับ ควรเติม ในขณะเครื่องยนต์เย็นนะครับ เพราะว่า เวลา เครื่องยนต์เย็นนะครับน้ำที่ ที่จากหม้อพักนะครับมันจะดูดกลับคืนนะครับ เพื่อเข้าไปในระบบนะครับเราควรตรวจสอบเวลาเย็นนะครับแต่ถ้าเวลาเครื่องยนต์ร้อนนะครับน้ำตัวนี้ระดับจะเพิ่มขึ้นนะครับ ระดับจะเพิ่มขึ้น เนื่องจาก น้ำที่เดือดนะครับที่อุณหภูมิสูงครับ จะดันสปริงที่ฝาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ฝาตัวนี้มีสปริงเห็นไหมครับเนี่ยสปริง เวลาเครื่องยนต์ร้อน น้ำนะครับที่เดือดนะครับ ที่เดือดก็จะ ชนะแรงสปริง แล้วก็ ไหลนะครับ น้ำที่ชนะแรงสปริงก็จะไหลเข้ารูนี้นะครับ ก็ ผ่านมานี่ ผ่านนี้ครับ นะครับ เวลาเราเติมนะครับ ก็เติมที่หม้อพักได้เลยนะครับ เติมนะครับ ข้อควรระวังห้ามเอาน้ำประปาหรือน้ำบาดาลนะครับ เติมนะครับ ควรใช้เป็นน้ำดื่มนะครับ ผมใช้น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มทำไมถึงไม่ใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลครับ เพราะว่าน้ำบาดาลมันจะเป็น มันจะกัดนะครับทำให้เป็นสนิมง่ายนะครับ กัดตรง หม้อน้ำเราแล้วก็ข้างในจะเป็นสนิมนะครับ มันจะกัดนะครับ น้ำบาดาลหรือน้ำประปานะครับ น้ำประปาก็จะมีคลอรีนนะครับทำให้กัดนะครับ ควรใช้น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มเรานี่แหละครับ เติมนะครับ นะครับ เวลาปิดฝานะครับ สังเกตใช่ไหมครับ มันจะมี มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เห็นไหม ตัวล็อกเข้ากับตัวนี้นะครับ อย่าล็อกก็ ใส่ให้ตรงให้ตรงนะครับ ให้ตรง อย่าใส่ให้ตรงครับ แล้วก็หมุนนะครับ มันจะล็อกอัตโนมัติครับ เห็นไหม ครับ มันจะล็อกอัตโนมัตินะครับ มันจะล็อกเลย เวลาเราปิดเราต้องเช็คนะครับว่ามันล็อกหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ล็อกนะครับ เวลาน้ำเดือดมา มันจะพุ่งขึ้นเลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวตรวจเช็คนะครับ ก็คือน้ำยา ระบบ หล่อเย็นเครื่องยนต์นะครับ ข้างล่างก็จะมีท่อนะครับ เพื่อ เพื่อไปหล่อ เอ่อ เสื้อสูบนะครับ เวลาเกิดการสันดาป หรือการเผาไหม้นะครับ เครื่องยนต์จะร้อนนะครับ วาล์วตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ วาล์วมันจะมีวาล์วครับ วาล์วตัวนี้ปิดเปิดนะครับ ถ้าเครื่องยนต์เย็นนะครับ วาล์วตัวนี้จะไม่เปิดนะครับ ถ้าประมาณอุณหภูมิผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณแปดสิบ หกองศาครับ วาล์วจะเปิดเพื่อให้ น้ำไหลผ่านมาที่ แผง หม้อน้ำนะครับ แล้วก็จะไหลลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อ ลดอุณหภูมินะครับ ลดอุณหภูมินะครับผม นี่ครับ คือระบบน้ำยาคูลแลนต์นะครับ ทุกท่านอาจจะไม่รู้ว่าจะเติมตรงไหนนะครับ เติมตรงนี้นะครับ เติมตรงถังพักนะครับ ถังพักนะครับ ให้อยู่ ในระดับ ที่เขาขีดไว้นะครับ ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ไม่ต้องเติมที่นี่นะครับ เติมที่นี่นะครับ เติมที่ หม้อพักน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ชมครับ ขอบคุณครับ